ไม่ท้ายสุดนะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นวันแห่งความหวังของพวกเราค่ะพาไปดูนิดนึงละกันหนุ่มต้าวหยองแห่งระเบียบวาทะศิลป์เขาบอกเลยว่าคนนี้ผมมีเซนส์นะมันมีเซนส์เรื่องตัวเลขก็มา
ค่ะ อืม เฮ้ย เหรอ
เรื่องการเสี่ยงดวงเอ้าผมก็มีเหมือนกัน
เฮ้ย
ไปดูนิดนึงกันละกันคุณผู้ชมค่ะพ่อเอ๊ะเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าที่จริงแล้วไม่ใช่คนชอบซื้อลอตเตอรี่อะไรเลยนะคะแต่ช่วงหลังๆจู่ๆเอ้ยมันมีเหตุให้ซื้อบ่อยๆเหมือนกันสาเหตุก็มาจากลูกรักไอ้ต้าวหยองนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะที่บอกกันอย่างก่อนหน้านี้แวะมาทำงานที่กรุงเทพต้าวหยองก็บอกให้พ่อเอ๊ะนะซื้อเลขห้องพักแล้วปรากฏว่าโอ้โหถูกตรงแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อา เหรอ
งงๆไปเลย
เฮ้ย
คุณผู้ชมหรือจะเป็นงวดก่อนหน้านี้ที่แฟนคลับเนี่ยขอให้ต้าวหยองจุดธูปให้หน่อยต้าวหยองก็ปรากฏว่าได้เลข03คุณผู้ชมค่ะ
อือฮึ อ๋อ
สถิติดีนะ03เนี่ยเลขท้ายรางวัลที่1ไง คุณผู้ชมนะและล่าสุดค่ะก็เกิดเรื่องแปลกๆเหมือนกันระหว่างขับรถมาทำงานที่กรุงเทพ
ทำไมอะ
เมื่อจู่ๆต้าวหยองสะดุ้งตื่น
เออ
แล้วก็ตกใจตื่น
เออ
ละเมอบอกตัวเลขค่ะตรงกับป้ายทะเบียนรถไปอีกคุณผู้ชม
เฮ้ย นะ
ฟังแล้วมันขนลุกสู้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชมหรือว่าต้าวหยองจะเป็นว่าที่เจ้าพ่อตัวเลขคนใหม่
เออ นั่นสิ
เอาไปดูกันค่ะ
ผมคิดแล้วผมคิดแบบ เลขตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละจั่งซี้แหมครับผมก็เลยต้องไปจับเอาเลย
คือ เส้นเจ้าของคือยังงวดหนึ่งที่มารับรางวัลพ่ออย่าลืมซื้อเลขห้องแต่งตัวเรานะประมาณนั้น งวดนั้นอาจจะประมาณ
14
10414แล้วงวดที่แล้วเพิ่นจุดธูปให้พ่อพ่อบอกว่าไปจุดธูปให้พี่น้องหน่อยเพราะว่าพี่น้องแฟนคลับพ่อกลับมา3กับ0หายหักเคิงไปเลยเหลือหาตัวเดียวก็แสดงว่าเพิ่นอยากให้ได้3กับ0แค่นั้นฝันว่า อาจจะมีความรู้สึกว่าช่วงนั้นสิหลุมหลายเพิ่นก็เลยได้ฝันเกี่ยวไปเรียกว่าพอไปหลุดชนคันนั้นชนคันนี้ไปตึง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 ไปเลยประมาณนี้นะ
เลขรถ ผมก็ถามหลายอยู่เลขรถอีหยังค่ะพอ
แต่ว่าเลขรถคันนี้งวดของคันออกไปแล้วเด้แต่ว่างวดนี้ก็บ่แน่ก็อาจสิตามมาอีก
ค่ะ
คือทะเบียนรถคือ750แต่ว่าคันออก75วันนี้บ่แน่อาจจะออก50ก็ได้
เอาล่ะ
นี่ไงเนี่ยชอบเลขชัดๆมาให้เห็นชัดๆขึ้นไปเลยตัวเลขอะไรเมื่อกี้ตัวเลขอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
50กับ75แต่เมื่อกี้อยากบอกมากตอนระหว่างต้าวหยองเขาให้สัมภาษณ์เนี่ยคุณพลอยทำอะไรสารภาพกับคุณผู้ชม
อ๋อ ไปบอกเขาสิพี่พลอย
คุณบอกมาแล้วคุณทำอะไรกดโทรศัพท์อะไรกิ๊ก
เออแอบซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์อุดหนุนรัฐบาลด้วยไง
ค่ะระหว่างที่ฉันอ่านข่าวอยู่นั้นอย่างตั้งใจเธอก็ซื้อตัวเลขอย่างตั้งใจ
ก็ดูเลขแล้วมันอุ๊ยมันน่านะมันอยู่ในใจเราอยู่
อ๋อ
สดๆร้อนๆ
แล้ว
ค่
พอดี
เออแล้วก็เห็นพอดีก็เอาซะหน่อยนะคุณผู้ชม
ะ